ก็มาต่อกันที่ข้อ 11 ข้อ 11 เนี้ยก็จะคล้ายๆกับข้อ 10 เขาให้เราพิสูจน์เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าทีนี้ไม่ได้ลากแค่ครึ่งเดียวแล้ว ข้อนี้เขาบอกว่าในสามเหลี่ยม ABC มีจุด D อยู่บน AB โดยที่ AD ต่อ AB เป็น2ต่อ3 เมื่อลาก DE ขนานกับ BC และพบ AC ที่จุด E จงพิสูจน์ว่า DE เท่ากับ2ส่วน3 BC ก็ลองมาดูรูปภาพประกอบกันนะคะ คือมีรูปสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่าจุด D อยู่บน AB จุด D อยู่บน AB นะ โดยที่ AD ต่อ AB เป็น2ต่อ3 ก็คือ AD ต่อ AB เป็น2ต่อ3 เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตสมมุติให้อันนี้เป็น 2A แล้วก็ความยาวทั้งหมดตรงนี้เป็น 3A ถูกไหมคะ AD ต่อ AB เท่ากับ2ต่อ3 ก็2ต่อ3 เมื่อลาก DE ขนาน BC DE ขนาน BC แล้วก็พบกับ AC ที่จุด E จงพิสูจน์ว่า DE เท่ากับ2ส่วน3 BC เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ DE เท่ากับ2ส่วน3 BC มาดูกันว่ามันจริงแท้แค่ไหน สำหรับข้อนี้ก็ถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่ามันคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าต้องการจะพิสูจน์ว่า DE เท่ากับ2ส่วน3 BC หน้าที่ของเราก็คือบอกให้ได้ว่า2รูปนี้มันคล้ายกัน แล้วหลังจากนั้นก็หาอัตราส่วนด้านที่สมใน เพื่อจัดรูปให้ได้แบบนี้ออกมานั่นเอง ก็มาค่อยๆดูนะคะ สามเหลี่ยม ADE กับสามเหลี่ยม ABC มีมุมร่วมกัน1มุม แล้วก็มีมุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน เพราะว่าอันนี้เป็นเส้นขนาน มีอันนี้เป็นเส้นตัด เพราะฉะนั้น2มุมนี้ก็เลยเท่ากัน ให้เป็นมุมถูกกับมุมถูกนะคะ ในขณะเดียวกันมุมนี้กับมุมนี้ก็เท่ากัน เพราะว่าเส้นขนานแล้วก็มีอันนี้เป็นเส้นตัด อันนี้กับอันนี้ก็เท่ากัน ให้เป็นมุมผิดกับมุมผิด หลังจากนี้งานของเราก็แค่หาอัตราส่วนออกมา มาเริ่มกันที่มุมผิดกันก่อนเลยค่ะ ด้านตรงข้ามของมันเป็น 2a ก็เขียน 2a สำหรับมุมผิดนี้ ด้านตรงข้ามของมันคือทั้งหมดนี่ก็คือ 3a ก็เลยออกมาเป็น 2a ต่อ 3a ต่อมาด้านตรงข้ามมุมจุด ด้านตรงข้ามของมันคือ DE ส่วนด้วย BC A ตัดกับ A ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วว่า DE ต่อ BC เป็น2ต่อ3 เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดรูปดีๆ เราก็จะพบว่า DE มีค่าเท่ากับ2ส่วน3 BC เสร็จแล้วค่ะข้อนี้ เพียงแค่นี้เราก็พิสูจน์ได้แล้วว่า DE เท่ากับ2ส่วน3 BC ตามที่เขาต้องการให้เราพิสูจน์เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหาอัตราส่วนอีกอันหนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่จำเป็น สำหรับข้อนี้สิ่งที่พี่อยากให้น้องรู้ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วค่ะ คือข้อที่แล้วอ่ะเราบอกว่า ถ้าเราลาก จุดตรงเนี้ย จากจุดกึ่งกลางอ่ะมันจะทำให้เส้นนี้อ่ะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของอันนี้ใช่ไหมคะ ส่วนข้อนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าจุดนี้ เป็น2ใน3ของทั้งหมดอ่ะเราก็จะได้ว่าความยาวเส้นนี้ก็เป็น2ส่วน3ของทั้งหมดตรงนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นน้องๆก็พอเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าสมมติว่าพี่ ลากจากจุดที่ตรงนี้เป็นความยาวเป็น1ใน4จากทั้งหมดอะถ้าพี่ลากเส้นขนาด1เส้นอะความยาวเส้นขนาดอันเนี้ยก็จะเป็น1ใน4ของความยาวเส้นขนาดล่างสุดนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะบอกได้ว่า อันนี้เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆก็อยากให้น้องๆจำเอาไว้นะคะเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆ สำหรับการทำโจทย์ที่ยากขึ้นต่อไปในอนาคต
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ